เสียงของคุณมัลลิกาดังก้องในห้องประชุมเล็กๆนั้น เกศรา หลังจาก 15 ปีที่คุณทำงานกับเทควิชั่น กรุ๊ป เราจำเป็นต้องปรับโครงสร้างตำแหน่งของคุณค่ะ น้ำเสียงของเธอแฝงความพึงพอใจ เอาไว้แทบไม่มิด เธอนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของโต๊ะ ขนาบข้างด้วยคุณดวงใจ จากฝ่ายบุคคล ทั้งคู่มีสีหน้าแสงทำเป็นเสียใจ แบบฉบับองค์กรที่เตรียมกันมาอย่างดี บริษัทกำลังจะก้าวไปในทิศทางใหม่ค่ะ คุณดวงใจเสริม พร้อมกับเลื่อนแฟ้มเอกสารสีน้ำตาลเข้ามาตรงหน้าฉัน ผลงานของคุณมีคุณค่ากับเราเสมอมา แต่เราจำเป็นต้องรวมแผนวิจัยเข้ากับทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยตรงค่ะ ฉันพยักหน้ารับช้าๆ รับแฟ้มเอกสารมาโดยไม่คิดจะเปิดมัน ข้างในคงเป็นรายละเอียดค่าชดเชยตามมาตรฐาน เงินชดเชยตามอายุงาน ประกันสุขภาพต่อเนื่องอีก 3 เดือน และรายชื่อบริษัทจัดหางานที่ฉันไม่มีวันโทรไปใช้บริการ ฉันเข้าใจดีค่ะ ฉันตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง การตัดสินใจแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว สีหน้าโล่งอกปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพวกเขาทันที เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเตรียมรับมือกับน้ำตา การโวยวาย หรือความโกรธเกรี้ยว เพราะยังไงซะ ฉันก็เป็นผู้หญิงวัย 55 ปีที่กำลังจะถูกผลักออกจากวงการเทคโนโลยี ที่ซึ่งคนรุ่นใหม่มักจะถูกให้ค่ามากกว่าประสบการณ์ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ ฉันคาดการณ์ช่วงเวลานี้ไว้เป็นอาทิตย์แล้ว ตั้งแต่เทรดอีเมลที่ส่งผิดกลุ่มหลุดมาถึงฉันเมื่อเดือนก่อน เราอยากให้คุณเก็บของออกจากโต๊ะภายในวันศุกร์นี้นะคะ คุณมัลลิกาพูดต่ออย่างมั่นใจขึ้นเมื่อเห็นว่าฉันยอมรับแต่โดยดี เราต้องขอคืนคีย์การ์ด แล็ปท็อป และโทรศัพท์ของบริษัทก่อนคุณกลับ ส่วนทีมของคุณจะได้รับแจ้งในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ทีมของฉัน วิศวกรสมองเพศเชอ6คนที่ฉันคัดเลือกและปั้นมากับมือตลอดหลายปี ทีมเดียวกันกับที่ช่วยฉันพัฒนาอัลกอริทึมประมวลผลแบบกระจายศูนย์ ที่ตอนนี้กลายเป็นขุมพลังให้กับบัญชีสเฟียร์ผลิตภัณฑ์เรือธงของเทควิชั่น ซอฟต์แวร์บัญชีที่บริษัทชั้นนำในตลาดหลักทรัพย์กว่า 40%เลือกใช้ ได้เลยค่ะ ฉันตอบพร้อมกับลุกขึ้นยืน มีอะไรอีกไหมคะ ทั้งสองมองหน้ากันอย่างแปลกใจในความส่งมบของฉัน คุณมัลลิการรวบรวมสติได้ก่อน ไม่มีแล้วค่ะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมืออย่างมืออาชีพนะคะ ขณะที่ฉันเดินกลับไปที่ห้องทำงาน ฉันผ่านห้องประชุมผนังกระจกที่ทีมผู้บริหารกำลังประชุมกันอยู่ ผ่านกำแพงใสๆนั้น ฉันเห็นคุณวิกเตอร์ ประธานบริหารกำลังชี้นิ้วไปที่สไลด์ PowerPoint หัวข้อ ประมาณการรายได้ไตรมาสที่ 3 คุณวิกเตอร์คนเดียวกับที่เอาผลงานอัลกอริทึมของฉันไปพูดในงานสัมมนาใหญ่เมื่อปีที่แล้ว โดยกล่าวถึงฉันแค่ในฐานะหนึ่งในสมาชิกทีมวิจัยของเรา ฉันปิดประตูห้องทำงาน หยิบโทรศัพท์ส่วนตัวขึ้นมา แล้วส่งข้อความสั้นๆไปเพียงข้อความเดียว มันเกิดขึ้นแล้ว ศุกร์นี้วันสุดท้ายของฉัน ข้อความตอบกลับมาแทบทันที จังหวะดีเลย สัญญาพร้อมแล้ว คืนนี้เจอกันที่ร้านเพื่อคุยรายละเอียดสุดท้าย ฉันยิ้มขณะมองปฏิทินบนโต๊ะทำงาน วันนี้วันพุธ วันศุกร์ฉันจะเดินออกจากเทควิชั่นเป็นครั้งสุดท้าย และวันจันทร์ จะต้องเป็นวันที่น่าสนใจมากแน่ๆ เย็นวันนั้น ฉันไปพบคุณเกรกพลที่ร้าน เรือนไทยวิจิตรร้านอาหารหรูที่อยู่ห่างไกลจากย่านออฟฟิศของเทควิชั่น ในฐานะประธานบริหารของ Precision System คู่แข่งรายใหญ่ที่สุดของคุณวิกเตอร์ คุณเกรกรู้ดีว่าความเป็นส่วนตัวสำคัญแค่ไหน เขาจองห้องส่วนตัวด้านในสุดที่กั้นจากสายตาคนอื่นด้วยฉากกั้นสไตล์ญี่ปุ่นอย่างงดงาม ในที่สุดพวกเขาก็ทำจริงๆ คุณเกรกส่ายหัวหลังจากเราสั่งอาหาร ผมก็สงสัยอยู่ว่าพวกเขาอาจจะทำ แต่การตัดคนที่พัฒนาเทคโนโลยีหลักของตัวเองออกไปนี่มัน คุณวิกเตอร์ไม่เคยเข้าใจเลยว่าจริงๆ แล้วผมสร้างอะไรขึ้นมา เขาไม่เคยเข้าใจเลยว่าจริงๆ แล้วฉันสร้างอะไรขึ้นมา ฉันตอบพลางจิบน้ำ เขามองเห็นแค่การใช้งาน หน้าตาโปรแกรม หรือศักยภาพทางการตลาด แต่สถาปัตยกรรมที่อยู่เบื้องหลังสำหรับเขา มันก็เป็นแค่เรื่องเทคนิคที่น่าปวดหัว เรื่องตกร้ายที่สมบูรณ์แบบที่สุดคือ เมื่อ3 เดือนก่อน ฉันเพิ่งค้นพบว่าฝ่ายกฎหมายของ TechVision ไม่เคยยื่นจดสิทธิบัตรอัลกอริทึมของฉันเลย พวกเขาอ้างว่าเป็นการตกหล่น ตอนที่ฉันสอบถามไป และรับปากว่าจะรีบจัดการให้ทันที แต่มีบางอย่างในคำตอบของพวกเขาที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่ชอบมาพากล จนต้องไปตรวจสอบเอกสารภายในของบริษัท และนั่นคือตอนที่ฉันเจอมัน บันทึกข้อตกลงเชิงกลยุทธ์ที่ร่างแผนการอ้างว่า อัลกอริทึมนี้เป็นเทคโนโลยีที่บริษัทพัฒนาขึ้นเอง โดยไม่ระบุชื่อผู้คิดค้นโดยเฉพาะ พวกเขาวางแผนจะบีบฉันออกก่อนที่จะจดสิทธิบัตรให้เรียบร้อย เพราะรู้ดีว่าโดยทั่วไปแล้วทรัพย์สินทางปัญญาที่พนักงานสร้างขึ้นจะตกเป็นของบริษัท แต่สิ่งที่เทควิชั่นไม่รู้ก็คือ ฉันได้พัฒนาและปรับปรุงอัลกอริทึมนี้ต่อยอดด้วยตัวเองมาตลอดในช่วงเวลานอกงาน โดยใช้อุปกรณ์ส่วนตัวของฉันเอง การปรับปรุงที่เพิ่มประสิทธิภาพการประมวลผลขึ้นอย่างก้าวกระโดดถึง 43% นั้น ไม่ได้อยู่ภายใต้สัญญาจ้างงานของฉัน ฉันแอบยื่นจดสิทธิบัตรในชื่อของตัวเองไปเมื่อเดือนที่แล้ว พร้อมเอกสารหลักฐานที่สมบูรณ์ ทั้งบันทึกการพัฒนา การประทับเวลาที่ชัดเจน ซึ่งพิสูจน์ได้ว่างานทั้งหมดทำนอกเวลางานของบริษัท สิทธิบัตรได้รับการอนุมัติอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษ ต้องขอบคุณที่คุณเกรกแนะนำให้ฉันรู้จักกับทนายด้านทรัพย์สินทางปัญญาระดับแนวหน้า เอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คุณเกรกพูดพร้อมกับเลื่อนแฟ้มมาตรงหน้า ทันทีที่คุณเซ็น Precision System จะได้สิทธิ์ในการใช้อนุญาตสิทธิบัตรของคุณแต่เพียงผู้เดียวอย่างเป็นทางการ ข่าวประชาสัมพันธ์จะออกตอนเช้าวันจันทร์เซอร์ ประกาศให้คุณเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายนวัตกรรมคนใหม่ของเรา ฉันตรวจดูเอกสารอย่างละเอียด ถึงแม้จะจำเงื่อนไขสำคัญได้ขึ้นใจแล้วก็ตาม โบนัสแรกเข้ามูลค่าหลายล้านบาท หุ้นจำนวนมากใน Precision Systems และส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์จากทุกผลิตภัณฑ์ที่ใช้อัลกอริทึมของฉัน คุณว่าคุณวิกเตอร์จะทำหน้ายังไง ตอนที่เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณเกรกถามอย่างปิดความสะใจไว้ไม่มิด ฉันห่วงทีมของฉันมากกว่าค่ะ ฉันยอมรับ พวกเขาไม่ควรต้องมารับผลกระทบจากเรื่องนี้ คุณเกรกพยักหน้า จัดการเรียบร้อยแล้ว เรามีตำแหน่งให้พวกเขาทั้ง6คน ถ้าพวกเขาสนใจนะ เป็นตำแหน่งระดับซีเนียร์ พร้อมเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ฉันจดปากกาเซ็นชื่อในหน้าสุดท้ายแล้วปิดแฟ้มลง ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว ฉันได้สร้างความมั่นคงให้กับอนาคตของตัวเอง ปกป้องทีมของฉัน และได้รับการยอมรับในผลงานของฉันอย่างที่ควรจะเป็นมานานแล้ว แด่การเริ่มต้นครั้งใหม่ คุณกระยกแก้วขึ้น และแด่การเป็นเจ้าของในคุณค่าของตัวเอง ฉันเสริม ก่อนจะชนแก้วกับเขา วันพฤหัสและวันศุกร์ผ่านไปอย่างรวดเร็วกับการสัมภาษณ์ก่อนลาออก การส่งมอบงาน และการกล่าวลาเพื่อนร่วมงาน ฉันยังคงความเป็นมืออาชีพตลอดเวลา แม้ว่าข่าวลือจะแพร่สะพัดไปทั่วบริษัทพนักงานธุรการส่งสายตาเห็นใจมาให้ตามทางเดิน วิศวกรรุ่นน้องเดินเข้ามาหาอย่างอึดอัดเพื่อขอให้ฉันช่วยเขียนคำแนะนำใน LinkedIn ก่อนจะจากไป ฉันทำเอกสารทุกอย่างไว้อย่างละเอียด ทุกโปรเจกต์ ทุกรหัสผ่าน ทุกกระบวนการ โดยรู้ดีว่าอีกไม่นานเทควิชั่นจะต้องค้นพบว่าพวกเขาต้องการฉันมากแค่ไหน การที่ฉันตัดสินใจทิ้งบันทึกการส่งมอบงานที่สมบูรณ์แบบไว้ไม่ใช่ความใจดี แต่มันคือหลักฐาน หลักฐานที่ว่าฉันทำทุกอย่างโดยสุจริต ในขณะที่บริษัทไม่ได้ทำ บ่ายวันศุกร์ ในระหว่างการสัมภาษณ์ครั้งสุดท้าย คุณดวงใจจากฝ่ายบุคคลไล่ตามเช็คลิสต์ด้วยท่าทีเหมือนเครื่องจักรรอ คุณเข้าใจนะคะว่าทรัพย์สินทางปัญญาใดๆ ที่พัฒนาขึ้นระหว่างการจ้างงานยังคงเป็นสมบัติของเทควิชั่น เธอกล่าวพร้อมกับเลื่อนเอกสารรักษาความลับทางการค้ามาให้ฉันเซ็น แน่นอนค่ะ ฉันตอบอย่างเป็นมิตร ทุกอย่างที่พัฒนาขึ้น ในขอบเขตการจ้างงาน ใช้ทรัพยากรของบริษัทและในเวลางาน ฉันจงใจเน้นคำเหล่านั้นเล็กน้อย แต่คุณดวงใจมัวแต่ยุ่งอยู่กับการติ๊กช่องในรายการจนไม่ทันสังเกต และคุณยืนยันว่าจะไม่มีการคัดลอกข้อมูลที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทไปใช่ไหมคะ ฉันไม่ได้เอาอะไรที่เป็นของเทควิชั่นไปเลยค่ะ ฉันยืนยันตามความจริง ก็สิทธิบัตรนั่นเป็นของฉันนี่นา ขณะที่ฉันเก็บของใช้ส่วนตัวลงกล่อง ทั้งรูปครอบครัว ป้ายชื่อจากงานสัมมนานับ10อันที่บ่งบอกถึง 15 ปีในวงการ และแก้วกาแฟที่ทีมมอบให้เมื่อคริสต์มาสปีที่แล้ว คุณมัลลิกาก็แวะมา พิงกรอบประตูด้วยท่าทีสบายๆที่แสแสร้งขึ้น แค่แวะมาดูให้แน่ใจว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีสำหรับการย้ายออกของคุณ เธอบอก ขณะมองฉันจัดของลงกล่องกระดาษ เรียบร้อยดีทุกอย่างค่ะ ฉันตอบพร้อมกับหอรางวัลเล็กๆ ที่ฉันเคยได้รับจากอัลกอริทึมตัวเดียวกันกับที่เป็นศูนย์กลางของแผนการทั้งหมดนี้อย่างเบามือ มันช่างเป็นเรื่องโตไกลที่ฉันอดยิ้มไม่ได้ คุณก็รู้นะเกศรา การตัดสินใจปรับโครงสร้างแบบนี้ไม่เคยเป็นเรื่องส่วนตัวเลย คุณมัลลิกาพูดต่อ คุณวิกเตอร์รู้สึกว่าบริษัทต้องก้าวไปในทิศทางที่ดูหนุ่มสาวกว่านี้ ฉันเงยหน้าขึ้นสบตากับเธอตรงๆ ฉันเข้าใจดีค่ะ ธุรกิจก็คือธุรกิจ มีบางอย่างในน้ำเสียงของฉัน ที่ทำให้เธอชะงักไปครู่หนึ่ง ความไม่แน่ใจฉายวาบขึ้นบนใบหน้าของเธอ แต่เธอก็ปัดมันทิ้งไปอย่างรวดเร็ว ผู้หญิงวัย 55 ที่กำลังจะตกงานจะทำอะไรได้กัน แล้วคุณจะพักสักหน่อยไหมคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงห่วงใยจอมปลอม จริงๆ แล้ว ฉันได้งานใหม่แล้วค่ะ ฉันตอบ เริ่มวันจันทร์ซ่าเลย ความประหลาดใจปรากฏบนใบหน้าของเธอ โอ้ เร็วจังเลยนะคะ มีอะไรน่าสนใจหรอ ฉันยิ้ม น่าสนใจมากค่ะ เป็นตำแหน่งผู้บริหารที่ฉันตื่นเต้นมากๆเลย เธอพยักหน้ารับแบบขอไปที ในใจคงคิดเรื่องอื่นไปแล้ว ก็ ขอให้โชคดีนะคะ ขณะที่ฉันเดินออกจากตึกกระจกของเทควิชั่นเป็นครั้งสุดท้าย คืนคีย์การ์ด และหอบกล่องของใช้ส่วนตัวออกมา ฉันหยุดมองย้อนกลับไปยังอาคารที่ฉันใช้เวลาถึง 15 ปีในชีวิตการทำงาน บนชั้นสูงสุด ฉันเห็นแสงไฟในห้องประชุมผู้บริหารยังคงเปิดอยู่ พวกเขาคงกำลังหารือกันว่าจะกระจายความรับผิดชอบของฉันให้กับพนักงานที่เด็กกว่า ประสบการณ์น้อยกว่า และแน่นอน เงินเดือนถูกกว่าได้อย่างไร พวกเขาคงไม่รู้เลยว่า ในอีกไม่ถึง 72 ชั่วโมงข้างหน้า ห้องประชุมห้องเดียวกันนั้น จะกลายเป็นศูนย์บัญชาการภาวะวิกฤตฉุกเฉินแทน เช้าวันจันทร์สว่างสดใส ฉันแต่งตัวอย่างพิถีพิถันในชุดสูทสีกราไฟตัวใหม่ ชุดเก่งที่ฉันซื้อมาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะรถผู้บริหารของ Precision System มาถึงตรงเวลา 7:30 น.เพื่อรับฉันไปยังสำนักงานใหญ่ ที่ซึ่งฉันจะเริ่มต้นวันแรกในตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายนวัตกรรม ข่าวประชาสัมพันธ์ถูกปล่อยออกไปตอน 7 โมงตรง คุณกรึกแจ้งฉันขณะที่ฉันกำลังสำรวจห้องทำงานใหม่ที่เป็นห้องมุมพร้อมหน้าต่างสูงจากพื้นจรดเพดาน พวกสำนักข่าวในวงการเริ่มเอาไปลงแล้ว ผมให้ทีมสื่อสารคอยจับตาดูกระแสอยู่ ข่าวชิ้นนั้นถูกร่างขึ้นมาอย่างมีกลยุทธ์และเฉียบคม Precision System คว้าสิทธิ์ในอัลกอริทึมประมวลผลปฏิวัติวงการ พร้อมต้อนรับผู้คิดค้น โด เกศรา สู่ตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายนวัตกรรม ในข่าวได้ให้รายละเอียดประวัติของฉัน เน้นย้ำบทบาทของฉัน ในฐานะผู้คิดค้นเทคโนโลยีที่ได้รับการจดสิทธิบัตรแต่เพียงผู้เดียว และร่างแผนการที่ Precision System จะนำอัลกอริทึมนี้ไปใช้ในผลิตภัณฑ์รุ่นต่อไปของพวกเขา และที่สำคัญที่สุด มันระบุไว้อย่างชัดเจนว่าบริษัทใด ก็ตามที่กำลังใช้เทคโนโลยีนี้อยู่ จะต้องเจรจาข้อตกลงด้านใบอนุญาตกับ Precision System ต่อไป เวลา 9:15 น.ตรงเป๊ะ โทรศัพท์ของฉันก็สว่างวาบขึ้นด้วยข้อความแรกจากอดีตทีมงานที่ TechVision ที่นี่วุ่นวายสุดๆไปเลยครับ พี่ทำอะไรลงไปครับเนี่ย เป็นข้อความจากมันพา หัวหน้าทีมของฉันเอง ฉันยิ้มแล้วพิมพ์ตอบกลับไป ลองเช็คอีเมลส่วนตัวดูนะ มันพอพี่ส่งข้อเสนอไปให้ทุกคนแล้ว ในขณะเดียวกันที่สำนักงานใหญ่ของ TechVision ซึ่งอยู่ห่างออกไป10กว่ากิโลเมตร การประชุมผู้บริหารประจำเช้าวันจันทร์เซอร์กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากรายงานสถานการณ์สดของมันพตลอดทั้งเช้า คุณวิกเตอร์มาถึงออฟฟิศและพบกับที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย และประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินรออยู่ที่หน้าประตูด้วยใบหน้าซีดเผือด ข่าวประชาสัมพันธ์ส่งตรงถึงอีเมลของพวกเขาทุกคนพร้อมๆกัน และมันก็จุดชนวนเตือนภัยในทันที ภายในเวลา 9:30 น.การประชุมที่ควรจะเป็นเรื่องปกติของต้นสัปดาห์ ได้กลายเป็นการประชุมภาวะวิกฤตฉุกเฉิน คณะกรรมการบริษัทต้องต่อสายเข้ามาประชุมทางไกล ฝ่ายกฎหมายกำลังค้นสัญญาจ้างงานของฉัน และเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวกับการพัฒนาอัลกอริทึมอย่างบ้าคลั่ง พวกเขากำลังรื้อทุกแฟ้มที่มีชื่อพี่เลยครับ มันรายงาน เมื่อกี้มีคนเข็นเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดจากแผนวิจัยออกมาให้ทีมเทคนิควิเคราะห์ด้วย ฉันนึกภาพออกเลย คุณวิกเตอร์กำลังเดินไปมาในห้องประชุม ตะคอกใส่คุณมัลลิกาและฝ่ายกฎหมาย เพื่อหาคำอธิบาย ป่านนี้ราคาหุ้นคงเริ่มตอบสนองต่อข่าวแล้ว นักลงทุนเกลียดความไม่แน่นอน และข่าวที่ออกไปก็ได้สร้างความไม่แน่นอนมหาศาล เวลา 10:45 น.ฉันได้รับอีเมลจากคุณวิกเตอร์โดยตรง ความร้อนรนแทบจะแผ่ออกมาจากหน้าจอ เกศรา ดูเหมือนว่าจะมีความเข้าใจผิดบางอย่างเกิดขึ้น กรุณาโทรหาผมโดยเร็วที่สุดเพื่อหารือเรื่องนี้ ฉันส่งต่ออีเมลนั้นไปยังทีมกฎหมายของ Precision System โดยไม่ได้ตอบกลับไป ภายในเที่ยงวัน ทั้งวงการต่างพูดถึงแต่เรื่องนี้ หุ้นของ TechVision ดิ่งลง 7% ตั้งแต่เปิดตลาด ในขณะที่หุ้นของ Precision System พุ่งขึ้นถึง 12% นิตยสารเทคโนโลยี 3 ฉบับติดต่อขอสัมภาษณ์ฉันเกี่ยวกับการปฏิวัติเชิงกลยุทธ์ที่สั่นสะเทือนวงการซอฟต์แวร์บัญชี รู้สึกยังไงบ้าง คุณเกรกแวะมาที่ห้องทำงานของฉันถาม รู้สึกว่าความพยายามที่ผ่านมามันคุ้มค่าค่ะ ฉันตอบตามตรง 15 ปีที่เฝ้ามองคนอื่นเอาผลงานของฉันไปเป็นของตัวเอง ถูกบอกว่าควรจะรู้สึกขอบคุณแค่ที่มีที่นั่งในห้องประชุม และตอนนี้ในที่สุดก็ได้รับการยอมรับเสียที ผู้ช่วยคนใหม่ของฉันปรากฏตัวที่ประตู ดอ เกษราคะ ทีมพัฒนาพร้อมและที่ห้องประชุมใหญ่ค่ะ เธอลังเลเล็กน้อย แล้วก็ CEO ของ TechVision โทรมา4ครั้งแล้ว ในชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ช่วยแจ้งเขาไปว่าฉันติดประชุมทั้งวัน ฉันตอบอย่างใจเย็น แล้วเดี๋ยวจะให้ทีมกฎหมายของเราติดต่อไปเพื่อหารือเกี่ยวกับทางเลือกในการขอใบอนุญาตในปลายสัปดาห์นี้ค่ะ ขณะที่ฉันเดินไปยังการประชุมแรกในฐานะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายนวัตกรรม โทรศัพท์ก็สั่นขึ้นพร้อมกับข่าวล่าสุดจากมันพอบอร์ดเรียกประชุมฉุกเฉินแล้วครับ คุณวิกเตอร์ดูเหมือนจะใกล้ระเบิดเต็มทีป่ออาเล ผมกับทีมตกลงรับข้อเสนอของพี่นะครับ เราจะเริ่มงานได้เมื่อไหร่ครับ เช้าวันอังคาร ผลกระทบทั้งหมดจากการจากไปของฉันก็ปรากฏชัดเจนต่อทุกคนที่เทควิชั่น บัญชีซาเฟีย ผลิตภัณฑ์เรือธงของพวกเขา พึ่งพาอัลกอริทึมของฉันทั้งหมดในการประมวลผลชุดข้อมูลมหาศาล ที่ทำให้มันเหนือกว่าคู่แข่ง หากไม่มีสิทธิ์ในสิทธิบัตรของฉัน พวกเขาก็ต้องเผชิญกับสองทางเลือกที่เลวร้ายไม่แพ้กัน เจจากกับ Precision System หรือสร้างเทคโนโลยีหลักของตัวเองขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ซึ่งเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาหลายปี และเงินทุนพัฒนานับร้อยล้านบาท คุณวิกเตอร์เรียกประชุมพนักงานทั้งหมดตอนบ่ายสอง มันผส่งข้อความมา มันเป็นวันสุดท้ายของเขาที่เทควิชั่น เขาและทีมงานเก่าของฉันทั้งหมดจะเริ่มงานที่ Precision System ในวันจันทร์หน้า มีข่าวลือว่าพวกเขาจะพยายามฟ้องพี่ครับ ฉันส่งข้อความของเขาต่อไป ยังฝ่ายกฎหมายของเรา ซึ่งตอบกลับมาแทบทันที ให้พวกเขาลองเลย เอกสารของคุณไร้ที่ติ บันทึกการพัฒนา การประทับเวลา การใช้อุปกรณ์ส่วนตัว ทุกอย่างชัดเจน เราเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์นี้ไว้แล้ว ในขณะเดียวกัน ฉันก็เริ่มปรับตัวเข้ากับบทบาทใหม่ได้อย่างง่ายดายอย่างน่าทึ่ง ความเคารพที่ฉันได้รับที่ Precision System ช่างแตกต่างจากช่วงปีท้ายๆที่ TechVision อย่างสิ้นเชิง เวลาฉันพูดในที่ประชุม ทุกคนตั้งใจฟัง ความคิดของฉันไม่ถูกเพื่อนร่วมงานชายนำไปปรับเปลี่ยนแล้วเสนอเป็นของตัวเอง อายุและประสบการณ์ของฉันถูกมองว่าเป็นทรัพย์สิน ไม่ใช่ภาระ บ่ายวันนั้น ในการประชุมคณะกรรมการบริหารของ Precision System ครั้งแรกของฉัน ฉันได้นำเสนอแผนงานด้านเทคโนโลยีโดยมีอัลกอริทึมของฉันเป็นหัวใจสำคัญ ขณะที่ฉันยืนอย่างมั่นใจอยู่หัวโต๊ะ ไม่ได้ถูกซ่อนไว้หลังห้องเหมือนตอนอยู่ที่เทควิชั่น ฉันเห็นคุณเกรกพยักหน้าอย่างชื่นชม วันศุกร์เพียง1สัปดาห์หลังจากที่ฉันเดินออกจากเทควิชั่นเป็นครั้งสุดท้าย บริษัทก็เข้าสู่ภาวะวิกฤตเต็มรูปแบบ หุ้นของพวกเขาร่วงลงถึง 23% จากราคาเปิดเมื่อวันจันทร์ทำให้นักลงทุนรายใหญ่ต่างโทรเข้ามาแสดงความกังวล นักวิเคราะห์ในวงการต่างตีพิมพ์บทความคาดการณ์ด้วยหัวข้ออย่าง เทควิชั่นจะรอดจากวิกฤตอัลกอริทึมได้หรือไม่ และความผิดพลาดเชิงกลยุทธ์เพียงครั้งเดียวอาจทำให้ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีล่มสลายได้อย่างไร ทนายความของเทควิชั่นติดต่อมายัง Precision System ในที่สุดเพื่อเปิดการเจรจาเรื่องข้อตกลงใบอนุญาต ทีมกฎหมายของเรา ซึ่งปฏิบัติตามกลยุทธ์ที่เราวางไว้ ตอบกลับไปด้วยเงื่อนไขที่ยุติธรรมในทางเทคนิค แต่เจ็บปวดในทางกลยุทธ์ อัตราค่าใบอนุญาตที่สูงกว่ามาตรฐานอุตสาหกรรม ถึง 3 เท่า พร้อมด้วยการประกาศต่อสาธารณะเพื่อยอมรับบทบาทของฉันในฐานะผู้คิดค้นเทคโนโลยี พวกเขาจะลังเลเรื่องการประกาศยอมรับมากกว่าเรื่องเงินเสียอีก คุณเกรกคาดการณ์ อีโก้ของคุณวิกเตอร์คงไม่ยอมรับว่าเขาผลักไสคนที่สร้างเทคโนโลยีหลักของบริษัทออกไป ถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็ต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่ ฉันตอบ และทุกวันที่พวกเขาใช้เวลาพยายามลอกเลียนแบบงานของฉัน ก็คืออีกวันที่เราทิ้งห่างพวกเขาไปในตลาด วันจันทร์ถัดมา 10 วันหลังจากการถูกเลิกจ้างอย่างไม่ให้เกียรติ ฉันได้เป็นประธานในการประชุมครั้งแรกของทีม นวัตกรรม ที่ตั้งขึ้นใหม่ ซึ่งรวมถึงมันพและวิศวกรอีก 5 คนจากเทควิชั่น พลังงานในห้องนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้น ขณะที่เรากำลังวางแผนวิวัฒนาการขั้นต่อไปของอัลกอริทึมของฉัน ขณะที่เรากำลังสรุปการประชุม ผู้ช่วยของฉันก็ปรากฏตัวที่ประตู ดอน เกษราค่ะ มีความเคลื่อนไหวสำคัญจากเทควิชั่นค่ะ คณะกรรมการของพวกเขาเพิ่งประกาศเปลี่ยนแปลงผู้บริหารฉุกเฉิน คุณวิกเตอร์ ลอสัน จะก้าวลงจากตำแหน่ง โดยมีผลทันทีค่ะ ข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ภายในไม่กี่ชั่วโมง สื่อในวงการต่างรายงานว่าคณะกรรมการของเทควิชั่นได้สูญเสียความเชื่อมั่นในภาวะผู้นำของคุณวิกเตอร์ หลังจากการมองข้ามเรื่องสิทธิบัตรที่คุกคามผลิตภัณฑ์เรือธงของบริษัท คุณมัลลิกาเองก็ถูกให้ออกเช่นกัน พร้อมกับหัวหน้าฝ่ายกฎหมายที่ล้มเหลว ในการจดสิทธิบัตรให้เรียบร้อย 3 เดือนต่อมา ฉันนั่งอยู่บนเวทีในงานสัมมนานวัตกรรมเทคโนโลยีแห่งชาติ เตรียมที่จะกล่าวปาฐกถาพิเศษ ผู้ชมในห้องประชุมเต็มไปด้วยผู้นำในวงการ นักข่าวสายเทคโนโลยี และนักพัฒนารุ่นใหม่ ซึ่งหลายคนในตอนนี้รู้จักเรื่องราวของฉันดี และตอนนี้ ดิฉันมีความยินดีที่จะแนะนำองค์ปาฐกของเราในวันนี้ค่ะ ผู้จัดงานประกาศ ดอนเกษรา ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายนวัตกรรมแห่ง Precision System และผู้สร้างสรรค์อัลกอริทึมประมวลผลแบบกระจายศูนย์ ที่ได้ปฏิวัติการจัดการข้อมูลในหลากหลายอุตสาหกรรม เสียงปรบมือดังกึกก้องขณะที่ฉันเดินขึ้นไปบนเวที ช่างแตกต่างจากเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเหลือเกิน ขอบคุณค่ะ ฉันเริ่มต้น พลางกวาดสายตามองใบหน้าที่ตั้งใจฟัง วันนี้ดิฉันอยากจะพูดถึงนวัตกรรม การเป็นเจ้าของ และความสำคัญของการให้คุณค่าต่อผลงานทางปัญญาอย่างเหมาะสม โดยไม่คำนึงว่ามันจะมาจากที่ใด หลังจบงาน มีวิศวกรหญิงรุ่นใหม่หลายคนเข้ามาหาฉันเพื่อขอคำแนะนำและเป็นที่ปรึกษา หนึ่งในนั้นอายุยังไม่ถึง 30 ด้วยซ้ำ เธอกระซิบว่า เรื่องราวของพี่ทำให้หนูเปลี่ยนวิธีการบันทึกการทำงานของตัวเองไปเลยค่ะ หนูเริ่มเก็บบันทึกการพัฒนาอย่างละเอียดในเวลาส่วนตัวแล้ว ฉลาดมาก ฉันตอบ นวัตกรรมของคุณสมควรได้รับการปกป้อง1 ปีพอดีนับจากวันที่ฉันถูกบอกให้เก็บของออกจากโต๊ะ ฉันนั่งอยู่ในห้องทำงานที่กว้างขวางของฉันที่ Precision System กำลังตรวจดูรายงานวัดกำไรไตรมาส ภายใต้การนำของฉัน บริษัทได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ล้ำสมัย 3 ตัวที่สร้างขึ้นบนอัลกอริทึมของฉัน และสามารถยึดส่วนแบ่งการตลาดจาก TechVision และคู่แข่งรายอื่น ๆ มาได้อย่างมหาศาล เสียงเคาะประตูดังขึ้น เป็นคุณเกรกที่ถือขวดแชมเปญและแก้วสองใบเข้ามา สุขสันต์วันครบรอบ เขาพูด คณะกรรมการขอให้ผมมาแจ้งข่าวนี้กับคุณเป็นการส่วนตัวก่อน ที่จะประกาศสู่สาธารณะ Precision System ได้แซงหน้า TechVision ในด้านมูลค่าตลาดอย่างเป็นทางการแล้ว เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของบริษัท ฉันยิ้ม ไม่ใช่ความรู้สึกของผู้ชนะ แต่เป็นความพึงพอใจอย่างเงียบๆ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณให้คุณค่ากับนวัตกรรมอย่างถูกต้อง ขณะที่คุณเกรกกำลังรินแชมเปญ ผู้ช่วยของฉันก็นำซองจดหมายสวยหรูเข้ามาส่ง ข้างในคือบัตรเชิญให้ไปพูดในงานประชุมสุดยอดผู้นำประจำปีของสมาคมสตรีในวงการเทคโนโลยี หัวข้อคือ การเป็นเจ้าของคุณค่าทางปัญญาของคุณ เมื่อการบันทึกเอกสารอย่างเหมาะสมเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรม คุณกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของวงการไปแล้วนะรู้ไหม คุณเกรกพูดขึ้น เรื่องราวของผู้บริหารที่ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมีจนกระทั่งมันหายไป ได้กลายเป็นอุทานในห้องประชุมคณะกรรมการของทุกบริษัทไปแล้ว มันไม่เคยเกี่ยวกับเรื่องการแก้แค้นเลย ฉันพูดพร้อมกับยกแก้วขึ้น แต่มันเกี่ยวกับการได้รับการยอมรับ เกี่ยวกับการแสดงให้อุตสาหกรรมนี้ เห็นว่านวัตกรรมไม่ใช่สิ่งที่ไร้ตัวตน มันมาจากคนจริง ๆ ที่สมควรได้รับเครดิตจริง ๆ แด่การยอมรับอย่างเหมาะสม คุณเกรกเห็นด้วย ก่อนจะชนแก้วกับฉัน ขณะที่แสงแดดยามบ่ายสาดส่องเข้ามาในห้องทำงานของฉัน ฉันนึกย้อนถึงการเดินทางที่ผ่านมา ในวัย 56 ปี ในที่สุดฉันก็ได้พบกับสิ่งที่ฉันตามหามาตลอดอาชีพการงาน ไม่ใช่แค่ความสำเร็จ แต่คือการยอมรับ ชื่อของฉันได้ถูกจารึกไว้คู่กับอัลกอริทึมที่เปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมไปตลอดกาล ตรงในที่ที่มันควรจะเป็น